เรื่องลำดับเรขาคณิต ไฮ กลับมาเจอพี่ลูกชิดกันอีกแล้วนะครับ ในบทเรียนนี้พี่ลูกชิดนำเรื่องลำดับเรขาคณิตมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กัน ว่าแต่เรขาคณิตที่เราเคยรู้จักกันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ เราไปหาคำตอบกันเลยครับ ลำดับเรขาคณิต คือลำดับซึ่งมีอัตราส่วนของพจน์ที่ n บวก 1 ต่อพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัวสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n และเรียกค่าคงตัวที่เป็นอัตราส่วนนี้ว่าอัตราส่วนร่วม จากบทนิยามลำดับ an เป็นลำดับเรขาคณิตก็ต่อเมื่อมีค่าคงตัว r ที่ r เท่ากับ an บวก 1 หารด้วย an สำหรับทุกๆจำนวนเต็มบวก n พิจารณาลำดับต่อไปนี้ 1 2 4 8 ไปเรื่อยๆ จนถึง 2 ยกกำลัง n ลบ 1 ลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตที่มี 2 เป็นอัตราส่วนร่วม สามารถกำหนดลำดับเรขาคณิต a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆ จนถึง an โดยความสัมพันธ์เวียนเกิดได้ ดังนั้นให้ a1 เป็นพจน์แรก r เป็นค่าคงตัว ซึ่งไม่เท่ากับ 0 และให้ an เท่ากับ an ลบ 1r เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ 2 จะได้ a2 เท่ากับ a1r a3 เท่ากับ a2r เท่ากับ a1r ทั้งหมดคูณด้วย r เท่ากับ a1r ยกกำลังสอง a4 เท่ากับ a3r เท่ากับ a1r ยกกำลังสองทั้งหมดคูณด้วย r เท่ากับ a1r ยกกำลังสาม an เท่ากับ an ลบ1คูณ r เท่ากับ a1r ยกกำลัง n ลบ2ทั้งหมดคูณด้วย r เท่ากับ a1 r ยกกำลัง n ลบ 1 เมื่อกำหนดให้ a1 เป็นพจน์แรกของลำดับเรขาคณิตที่มี an บวก 1 หารด้วย an เท่ากับ r เป็นอัตราส่วนร่วม จะได้พจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตนี้คือ an เท่ากับ a1r ยกกำลัง n ลบ 1 เรามาดูตัวอย่างของลำดับเรขาคณิตกันนะครับ พิจารณาลำดับ 1 3 9 27 81 ไปเรื่อยๆ จะได้ a2 หารด้วย a1 เท่ากับ3ส่วน 1 เท่ากับ 3 a3 หารด้วย a2 เท่ากับ 9 ส่วนด้วย 3 เท่ากับ 3 a4 หารด้วย a3 เท่ากับ 27 ส่วนด้วย 9 เท่ากับ 3 a5 หารด้วย a4 เท่ากับ 81 ส่วนด้วย 7 เท่ากับ 3 ดังนั้นลำดับเรขาคณิตนี้จึงมี 3 เป็นอัตราส่วนร่วมนั่นเอง เมื่อพิจารณาลำดับ 16 8 4 2 1 ไปเรื่อยๆ พบว่าลำดับเรขาคณิตนี้
มี
เศษ1ส่วน2เป็นอัตราส่วนร่วม จากตัวอย่างของลำดับ -1 4 -16 64 -256 ไปเรื่อยๆ ลำดับเรขาคณิตนี้
มี
-4 เป็นอัตราส่วนร่วมนั่นเอง เรามาดูกันต่อที่ตัวอย่างโจทย์แรกครับ จงเขียน4พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตที่มีเศษ3ส่วน4เป็นพจน์แรกและ4เป็นอัตราส่วนร่วม ให้ a1 เท่ากับเศษ3ส่วน4และ r เท่ากับ4 a2 เท่ากับ a1r เท่ากับเศษ3ส่วน4คูณด้วย4เท่ากับ3 a3 เท่ากับ a2r เท่ากับ3คูณด้วย4เท่ากับ12 a4 เท่ากับ a3r เท่ากับ12คูณด้วย4เท่ากับ48ดังนั้น4พจน์แรกของลำดับนี้คือเศษ3ส่วน4 3 12และ48ตัวอย่างถัดมาหาพจน์ที่7ของลำดับเรขาคณิต 4 20 100 ไปเรื่อยๆ เนื่องจาก a1 เท่ากับ 4 และ n เท่ากับ 7 หาอัตราส่วนร่วม r เท่ากับ 20 หารด้วย 4 จะเท่ากับ 5 จาก an เท่ากับ a1r ยกกำลัง n ลบ 1 จะได้ a7 เท่ากับ 4 คูณด้วย 5 ยกกำลัง 7 ลบ 1 จะเท่ากับ 4 คูณด้วย 5 ยกกำลัง 6 จะได้ 4 คูณด้วย 15,625 A7 จึงเท่ากับ 62,500 ดังนั้นพจน์ที่ 7 ของลำดับเรขาคณิตนี้คือ 62,500 ในเมืองแห่งหนึ่งมีประชากร 100,000 คน ถ้าจำนวนประชากรในเมืองนี้เพิ่มขึ้น 2% ทุกปี จงหาจำนวนประชากรในเมืองนี้อีก 10 ปีข้างหน้า วิธีทำ พิจารณาจำนวนของประชากรใน 2 ปีแรก ดังนี้ จะเห็นว่าจำนวนประชากรในแต่ละปี เมื่อเขียนเรียงตามลำดับจะเป็นลำดับเรขาคณิตที่มี 1.02 เป็นอัตราส่วนร่วม ดังนี้ 100,000 100,000 คูณด้วย 1.02 100,000 คูณด้วย 1.02 ยกกำลัง 2 ไปเรื่อยๆ จาก an เท่ากับ a1r ยกกำลัง n ลบ 1 a1 เท่ากับ 100,000 r เท่ากับ 1.02 และ n เท่ากับ 11 a11 เท่ากับ 100,000 คูณด้วย 1.02 ยกกำลัง 11 ลบด้วย 1 เท่ากับ 100,000 คูณด้วย 1.02 ยกกำลัง 10 มีค่าประมาณ 100,000 คูณด้วย 1.218994 จะมีค่าประมาณ 121,899 นั่นคือในอีก 10 ปีข้างหน้า เมืองนี้จะมีประชากรประมาณ 121,899 คน ทุกบทเรียนและทุกวิชาล้วนต้องอาศัยความเข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องอาศัยการฝึกฝนร่วมด้วย สู้ๆนะครับ น้องๆทุกคน เอาละครับ ครั้งนี้ก็หมดเวลาแล้ว และกลับมาพบกับพี่ลูกคิดกับสาระความรู้วิชาคณิตศาสตร์ได้ใหม่ บ๊ายบายครับ